รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
หม้อไฟคือภาชนะใส่อาหารที่มนุษย์ใช้กันมาช้านาน โดยจะใส่ถ่านเผาหรือจุดแอลกอฮอล์ไว้ด้านใต้ เพื่อให้เกิดความร้อนสูงขณะทาน แต่ถ้าใช้นานเกินไปก็จะมีอาการหม้อร้อน และเหงื่อจะออกถ้าอยู่หน้าหม้อ แต่บางบ้านใช้วิธีเรียกสุนัขให้มากินข้าวโดยการตีหม้อ อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันหม้อไฟใช้ใส่อาหารแปลกๆหลายประเภท รวมไปถึงไอติมด้วย และในวันนี้พระเจ้าจะมาแสดงบลานุภาพในการทำไข่ตุ๋นหม้อไฟ แถมยังเป็นไข่ตุ๋นฟูอีกด้วย เขาจะคว้าบลานุภาพไว้ได้หรือไม่ มาติดตามกันในเมนูที่มีชื่อว่าหม้อไฟไข่ตุ๋นฟู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบะรายการทำอาหารที่อร่อยและสนุกมากที่สุดในครัวของผม สนุกอยู่คนเดียวเลย วันนี้นะฮะเราจะมาทำไข่หลอกลวงอะฮะไข่ตุ๋นแต่มันเป็นหม้อฟูป่ะไข่ตุ๋นแบบฟูๆในหม้อไฟเออปกติก็จะรู้กระจัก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  ปกติก็จะรู้จักกันแต่ไข่ตุ๋นธรรมดาที่เป็นแบบมีเดียมมีเดียมเนี่ยมาดูแบบฟูฟูฟูไหม
ฟู
อ่ะมาดูแบบฟูฟูกันบ้างนะฮะวัตถุดิบง่ายมากๆวันนี้เป็นแบบ easy cook นะไม่ใช่การเข้าคุกแบบง่ายๆแต่เป็นการทำอาหารแบบง่ายดายดูกันให้ดีๆครับอุปกรณ์ไข่ไก่ห้าฟองหอมผักชีแต่หอมไม่มีผักชีอย่างเดียวพริกไทยน้ำที่ละลายซุปก้อนปรุงรสแล้วนะฮะและอุปกรณ์นะอันนี้เมื่อกี้วัตถุดิบนี่อุปกรณ์หม้อไฟ หม้อไฟไม่ใช่หม้อไฟหม้อมีไฟนะมันไม่ใช่หม้อไฟ บางทีก็ มันก็ต้องเล่นนะนะ <laughs> เป็นคอนส่งคอนเซปต์ของเรา <laughs> เอาละครับแลไม่ใช่แรดูแต่เป็นแล ไอ เอ็ม เห็ด หอมตากแห้งแช่อยู่ในน้ำ <laughs> ชื่อยาวเปล่าเออเห็ดหอมไม่ใช่เห็ดหอมธรรมดานะเห็ดหอมธรรมดาจะนิ่มนี่เห็ดตากแห้งมันจะแข็งแต่เราแช่น้ำน้ำเห็ดหอมห้ามทิ้งนะครับต้องใช้ครับต้องใช้เอาเห็ดหอมทั้งหมดนี่นะฮะออกมาออกมาจากน้ำที่เราแช่นะครับโหง่ายวันนี้ง่ายทำง่ายๆกันบ้างหั่นตามขนาดที่ท่านชื่นชอบ ชอบประมาณนี้หั่นประมาณนี้ อืมหั่นเสร็จแล้วนะแล้วก็เอาน้ำนะฮะน้ำเห็ดหอมเทผสมกับน้ำที่ละลายซุปก้อนให้มันได้ปริมาณประมาณนี้นะครับเอ่อไม่ได้ตวงไว้ใช้ความรู้สึกอีกแล้วครับจ้า ไข่ห้าฟองนะฮะเราจะนำมาถอกกันตรงนี้นะครับผม ใช่จีตอกตอก ตากล้องดูท้อๆนะฮะ อยู่กันมาหลาย อี พี แล้วนะครับสำหรับครัวเชฟบะยังไม่เบื่อกันใช่ไหมฮะขอให้ไม่เบื่อนะครับเราอยู่กันด้วยความรักนะฮะและความปราณีน้ำฮะเทผสมลงไป เอาถ้วยมาเล็กไปป่ะไอ้มาร์ท โอ้โหไม่ได้จริง อันนี้ครับ ตีครับ ไข่ห้าฟองครับนี่ขนาดถ้วยใหญ่นะยังจะเกือบยังจะเอาไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับยืนหยัดตีต่อไปเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะครับตีจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับขอบคุณหมวกนะฮะจากตากล้องด้วยครับผมใส่ก่อนตากล้องนะครับเป็นสิริมงคลซื้อมาจากเกาหลีรวยเที่ยวต่างประเทศ <laughs> พอยังเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะแบบนี้ นะในความคิดของผมสิบเก้าแปดเจ็ดหก อีกนิดนึงอีก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเมื่อยมือ โอ้โหไม่พามกันเลยเนี่ยพี่เหนื่อยเนี่ย <laughs> เสร็จปุ๊บนะฮะเห็ดหอมนี่เอามาใส่นะครับเห็ดหอมที่เราหั่นไว้เอามาใส่เพราะว่าเป็นไข่ตุ๋นสไตล์เห็ดหอม อ่าหลังจากนั้นครับเอาวัตถุดิบที่ลืมแนะนำฮะถ่านไฟถ่านดำถ่านเตาเผา <laughs> ไม่ใช่ถ่านไฟฉายอะถ่านอะเอาไปเผาไฟ เมื่อใส่ถ่านร้อนๆจนเต็มหม้อไฟแล้ว แล้วก็เทไข่ ไม่ แล้วไงอ่ะไม่นิดนึงมันจะลามลงมาไหมเป็นฝาได้เหรอ ไม่ก็ลองปิดหม้อดูครับทำไมหดหูจังก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับฮะเป่า มีคนกระซิบตลอด นี่ครับท่านผู้ชมดูดูดูปากปล่องไฟครับโอ้โหเหมือนภูเขาไฟเลยครับภูเขาไฟพอเกิดภูเขาไฟแล้วเราเอาเท่าภูเขา
พอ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 แล้ว
ไอ้เหี้ยนึกว่าให้หยุดพูด
ไอ้เหี้ยไฟแม่งแรงไปปะเนี่ย
อ้าว จะไปรู้มึงเหรอแล้วไงทำทำไงเนี่ยดับดับได้ไหม
เออเออจะเกิดอะไรขึ้นก็ค่อยว่ากัน
ไม่เนี่ยไม่ดูหน่อยอะ
นะลองดู
ไม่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  เอาละครับอีกสองวันจะเกิดปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนเรียกว่าทั้งโลกและจักรวาลจนดวงดาวได้สั่นสะท้านนะฮะเพราะว่าจะมีการกำเนิดของวงดนตรีใหม่ชื่อว่า Mushroom Hunter ซึ่งโลโก้เป็นแบบนี้ นะครับแล้วที่สำคัญนะ เอ็ม วี ของเขาครับเพลงแรกจะปล่อยออกมาครับชื่อเพลงเหนือกาลเวลามันจะเศร้าน้ำตาแตกขนาดไหนแบบที่พี่โจ๊กพระเจ้าไม่เคยทำมาก่อนเหลืออย่างนั้นเลยเหรอไปดูตัวอย่างครับ เป็นไงนะฮะเห็นคนป่วยเห็นความเศร้าเห็นน้ำตาเห็นโลงศพดราม่าแน่ๆห้ามพลาดครับเหนือกาลเวลานะฮะ YouTube พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับติดตามด้วยกด Subscribe YouTube ของ คลิปซาวนะครับที่ด้านนี้ฮะ กดเลยนะครับแล้วจะได้ชมก่อนใครครับตอนนี้เราดูไข่แป๊บหนึ่ง ยังไงฮะปล่อยไปก่อน ทางด้านของ เอ็ม วี เนี่ยนะฮะก็เนื้อเรื่องก็จะพูดถึงตำนานความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่ความรักของเขานั้นอยู่เหนือกาลเวลาไม่ลดน้อยถอยลงตามวันเวลาที่พัดผ่านหัวใจของใครนะฮะก็มาดูกันนะเป็นการแต่งทั้งเนื้อร้องทำนองแสดงเองเขียนบทและกำกับเองของผมเองนะฮะชิมคันจ่ายตังค์เองด้วยนะครับแต่ไม่อยากดูเองนะยังไงช่วยดูช่วยแชร์กันหน่อยนะครับนักร้องตัวเล็กๆคนหนึ่งคงไปไหนไกลๆไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคนคอยช่วยพวกเราครับกดไลค์กดแชร์นะฮะวันหนึ่งผมดังเมื่อไหร่ถ้า Mushroom Hunter ดังเมื่อไหร่นะครับลืมตัวแน่นอนมุกนี้ไม่ค่อยหาไม่ค่อยหาแต่เล่นไปแล้วถ้าดังเมื่อไหร่รับรองครับผมจะไม่ลืมแฟนๆทุกคนนะครับและก็ยังจะมาทำครัวเชฟบะแบบนี้ตลอดไปครับโอ้ยสุกเร็วเหมือนกันนะยังไงอีกนิด
มันต้องฟูมันต้องฟูใช้เวลานานพอสมควร
ทางด้านของ Mushroom Hunter นะก็จะมีนักแสดงมากกว่าที่เห็นใน เอ็ม วี นะที่เข้ามาถ่ายทำกันณตรงนี้แล้วก็มี production ที่ใช้เงินหลายแสนบาทในการทำแต่ไม่สามารถระบุเป็นตัวเลขได้ไงก็ติดตามดูด้วยนะครับ ทำไมอ่ะนี่นะครับอันตรายเนี่ยมองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่านะครับต้องรอให้ฟูไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง เอาละครับตอนนี้ดูฮะ ฟูแล้วครับเดี๋ยวเราจะต้องเทน้ำมันตรงตามขอบทั้งหมดเลยไหม
โอ้
ขอบนอกใช่ไหม
ขอบในขอบใน
ขอบขอบนอกด้วย
ขอบในอย่างเดียว
ขอบในนี้
เออ
ขอบในครับไม่ให้ไหม้มีการเดือดของภูเขาไฟ เทน้ำมันลงไปตามขอบนะฮะแค่นี้นะแล้วก็หั่นฮะดู ผักสตรีหันหน้าเข้าหาศาสนาพุทธผักชี โรยไปเลยครับโรยไป ปิดฝาเลยฮะอ่ะอ่ะอ่ะ เหี้ยเหล็กร้อน มาดูครับพัดลมนะฮะที่เราเตรียมไว้จัดอยู่ในอุปกรณ์ด้วยนะครับเนี่ยพัดลมเร่งไฟครับเร่งไฟ พอครับเร่งไฟจังหวะหนึ่งครับเสร็จแล้วก็ควัน <laughs> เต็มบ้านเลย <laughs> เต็มบ้านเลย เมียด่าแน่เสร็จแล้วไงต่อฮะรอเสร็จแล้วก็รอครับผมควัน เฮ้ย มันป้องกันกันไม่ได้จริงเหรอไอ้น้ำมันเมื่อกี้
เชื่อดิ รอ
เสร็จแล้วครับ ไข่ตุ๋นหม้อฟูไม่ต้องหมุนได้ไหม <laughs> เนาะ
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม
วันนี้เชฟบร๊ะพาชิมครับพาเราทุกคนมาอยู่ที่ครัวโกเทนะครับที่นี่เขามีดีเรื่องเป็ดและไอ้นกตัวนี้ฮะร้องอยากจะกินเป็ดมากสัตว์ปีกด้วยกันไม่ละเว้นเลยนะฮะขนาดอาหารอีสานกะไบตูก็ยังชอบ
ลาบเป็ด
เอ้าก๋วยเตี๋ยวก็ไม่วายก๋วยเตี๋ยวก็ชอบ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วชอบอะไรในก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ
น่องเป็ด
โอ้โหขนาดของเผ็ดก็ยังชอบกิน
แกงเห็ด
เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้ยโทษโทษครับแกงแกงเป็ด
เออแล้วสมมติว่ากะไบตูเห็นเป็ดเดินตากฝนมาตัวเปียกเลย
เช็ดเป็ด
โอ้โหสุดยอดตีมือ อืม
หิวยังพ่อ
หิว
เออไปกินเถอะปะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับผู้ที่จะมาบอกที่มาที่ไปของร้านโกเทแล้วนะว่าตำนานของเขานี่เป็นมากันยังไงสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่หนุ่ยนี่อ่าทำหน้าที่อะไรของร้านนี้ครับ
กอล์ฟค่ะ อ๋อเป็นผู้จัดการค่ะ
เป็นผู้จัดการดูแลที่นี่นะกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ อยู่ที่นี่มาเปิดมาประมาณแปดปีกว่าแล้วค่ะ
แปดปีจริงๆแล้วร้านนี้อยู่มากี่ปี
เออถ้าเกิดเป็นร้านเดิมดั้งเดิมเลยเนี่ยก็น่าจะเกือบแปดสิบปีอะ
โอ้โหได้ยินมีรอเรือออกมานึกว่าเกือบร้อยปี
<laughs>
เฮ้ยมันก็เกือบร้อยปีนี่แปดสิบก็จะร้อยอยู่แล้วเป็นร้านนี้ที่เรียกว่ายาวนานเนาะพอจะรู้ไหมว่าต้นกำเนิดของเขาเนี่ยมายังไง
ต้นกำเนิดก็คือแม่เขาเป็นคนแบบปรุงแล้วก็เมื่อก่อนที่ขายเป็นเป็นเรือแล้วก็
เรือนะ
ค่ะ
เริ่มจากพายเรือขาย
ขายขายเตี๋ยวเรือก่อนค่ะขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะแล้วก็พอถนนเริ่มมีก็ขึ้นย้ายก็มามาเปิดที่ฝั่งมาเปิดที่บางเลน
ครับบางเลน
สาขาแรก แล้วก็มาเปิดที่สาขาสองบางชมพูอันนี้เป็นสาขาที่สามค่ะ
อ๋อนี่สาขาที่สามแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ใหญ่โตกันทีเดียวอ่าแล้วก็พัฒนาสูตรอาหารมาเรื่อยๆจนมีหลายชนิดจนทุกวันนี้
ค่ะ มีเป็นเป็นร้อยๆชนิดนะคะ
เป็นร้อยร้อยชนิดนะครับโอ้โห
ค่ะ
ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นสิ่งที่จะมาแนะนำกันเป็นแบบว่า present นะกันเริ่มจากต้องนี้เลยเป็ดก่อน
ค่ะ
เพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องเป็ดที่สุดเพราะว่าเป็ดนี่ข้างบนหลังคานี่เรียกว่าใหญ่มากนะฮะนึกถึงเป็ดพะโล้นึกถึง
ค่ะ โกเทค่ะ
โอ้สุดยอดครับคุณ
แล้วก็น้ำจิ้มก็รสเด็ดค่ะ
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ด
รสเด็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ
ไหนอันไหนรสเด็ด
อันนี้ค่ะน้ำจิ้ม
อ่าผมควรจะราดไปเลยไหม
เอ่อลองชิมเนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งราดน้ำจิ้มเลยว่ารสชาติแตกต่างกันยังไงค่ะ
เอาเนื้อก่อนไหมไม่เคยกินเป็ดพะโล้ที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนมันไม่มีความคาวของเป็ดเลยมันหอมนุ่มไม่แพ้ข้าวขาหมูเลยอะเฮ้ยเป็นเป็ดที่ดีงามมากตอนนี้ถ้าเมียได้ยินคงอยากกินยิกยิกตัวสั่นทีนี้ผมจะลองแต่ผมไม่กินหนังนะตายผมชอบกินเนื้อเดี๋ยวเราลองมาทานแบบจิ้มน้ำจิ้มดูบ้างคุณผู้ชม โอ้น้ำจิ้มรสเด็ดเลย
ค่ะ
Recommend เลยโอ้โหตั้งแต่จานแรกน้ำจิ้มกับเป็ดผมไม่เคยเจออะไรที่ไม่เคยเจออะไรที่ กระเด็นออกจากปากตัวเอง ไม่เคยเจออะไรที่ perfect ขนาดนี้ในโซนของเป็ดนะปกติไม่ค่อยกินเป็ดหรอกวันนี้เป็นอีกครั้งที่ทำให้ผมหลงรักเป็ดนี่อะไรนะฮะอะไรอะไรขี้เมา
อันนี้ปลาดุกฟูผัดขี้เมาค่ะ
ปลาดุกฟูผัดขี้เมาของโปรดอีกแล้วสไตล์พวกแบบผัดปลาดุกฟูพวกขี้เมาปลาดุกฟูคืออาหารที่ผมชอบและผัดขี้เมาเป็นอาหารที่ผมชอบพอมารวมกันของที่ผมชอบรวมกันสองอย่างฮะ ล่วง ต้องบอกเลยว่าหอมอร่อยโดยเฉพาะความกรอบนี้ ล่วง <laughs> กรอบมากวันนี้ดีนะนี่น่ากินกับเบียร์นะอุ้ย ทีนี้เราพามาของใหญ่บ้าง
ค่ะปลาช่อนลุยสวนค่ะ
ปลาช่อนลุยสวนมันใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ
ค่ะที่นี่จะใช้ปลาใหญ่
นี่นี่
เออปลากระพงลุยสวน
ผิดนิดหน่อยผิดไปพยางค์เดียวปลาช่อนเปลี่ยนเป็น
คือปลาช่อนก็ได้ค่ะปลากระพงก็ได้ค่ะแล้วแต่ใช้ปลา
มัน อ่าก็แต่ที่นอนอยู่ในนี้คือกระพงแค่นั้นเอง
เออปลากระพงค่ะ
ไม่มีปัญหาแต่มันลุยสวนแล้วกันนะเออ
ค่ะ
ผมขอกินทั้งเขาเรียกว่าอะไรเครื่อง
เครื่องเทศนะคะ
เครื่องเทศเขาเลยนะ
เอ่อปลากระพงนี่ก็มาทำเป็นกุ้งลุยสวนก็ได้นะคะดัดแปลงค่ะแต่เป็น
มันค่อนข้างแซ่บเลยนะฮะปกติเราจะเบื่อกับการทำน้ำราดที่แบบ safe safe รสไม่ค่อยจัดมันก็จะกลายเป็นจืดๆกลืนๆไปหมดนี้น้ำยำน้ำราดของเขานี่รสเด็ดอีกแล้วพอดีผมไม่ได้หยิบกระดาษทิชชู่มาขอดูดนิ้วน้อง
<laughs>
นี่เราผ่านไปกี่อย่างแล้วครับคุณพี่หนึ่งสองสามมาถึงนี่เลยฮะเรียกว่าจานนี้นี่มันคืออะไรฮะ
เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงค่ะอันนี้ก็ขึ้นชื่อของร้านเลยนะคะ
เฮ้ยเคยกินในพวกกระเพาะปลาพวกหูฉลามนี่เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดง
ค่ะต้องกินเอ็นเอ็นนะคะ
ผมจะเสียงดังทำไมน้ำแดงเนี่ยฮะอย่าเข้าใจว่าเป็นพวกน้ำแดงน้ำหวาน <laughs> ก็ไม่มีใครโง่ขนาดนั้นน้ำแดงของอาหารจีนมันก็จะเป็นพวกน้ำที่แบบเนืดๆเงี้ย
ค่ะลักษณะจะคล้ายหูฉลามอะค่ะ
อืม น้ำแดงหอมกลมกล่อมสมชื่อร้านโกเทต่อไปเราจะกินแบบเนื้อนี่นี่มีเนื้อปูเศษๆใช่ไหมเนื้อปูแล้วก็เอ็นหมูไปพร้อมกัน
ถ้าบางคนชอบเอ่อเจ๊กโชก็จะใส่เจ๊กโช
อืม
ใส่ไปด้วย
ไม่มีความคาวของเอ็นหมูฮะวึดวึดนุ่มลิ้นวึดวึดลงไปในคออร่อยมาก อือหืออร่อยจริงๆนะคุณพี่ชื่นใจมากไม่อยากให้พ้นช่วงนี้ของรายการไปเลยมาถึงเมนูสุดท้ายซะแล้วสำหรับของอร่อย
อันนี้คือผัดโหงวกล้วยค่ะอันนี้ก็ลูกค้าชอบมากเลยค่ะขึ้นชื่อ
ผัดโง่กล้วยโง่กล้วยนี่คือชื่อของทุกอย่างมารวมกันแล้วผัดเป็นชื่อผัดโง่กล้วย
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มาน่าจะมาจากประเทศจีน
สูตรเราคิดเองค่ะ
อ๋อแต่สูตรคิดเองอ่าเคล็ดลับนี่คิดเอง
ค่ะ
นี่อะไร
ก็จะมีเนื้อไก่เนื้อกุ้งมีแฮมก้อนค่ะ
ไม่เชื่อโกหกผมหรือเปล่ากินให้ดูก่อน
อร่อยค่ะ
นี่เนี่ยมั่นใจในตัวเองมากลองชิมดูครับ หืมเป็นผัดโง่กล้วยที่อร่อยมาก
ต้องกินเม็ดแปะก๊วยด้วยค่ะอร่อย
เม็ดแปะก๊วยเหรอฮะ
ค่ะ
อืม
ปกติเขาจะมาทำเป็นอาหารหวานนะคะตอนนี้เขามาทำเป็นอาหาร
เฮ้ย นี่อร่อยที่สุดที่หนึ่งที่ผมกินเลยนะเมื่อกี้บอกว่าต้องกินเม็ดอะไรนะ
แบบกล้วยค่ะ
ถึงจะอร่อยพี่ไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ถึงจะอร่อย
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเนอะเอาเป็นว่าร้านนี้นะผมยืนยันความอร่อยอีกร้านหนึ่ง โดยเฉพาะเป็ดพูดจริงๆอาจจะกินเป็ดมาไม่เยอะในชีวิตแต่กล้าพูดเลยว่าเนี่ยเป็นเป็ดพะโล้ที่อร่อยที่สุดทั้งเป็ดทั้งน้ำจิ้มที่เราเคยกินมาแล้วไม่เสียแรงจริงๆที่ขับมาจากกรุงเทพถึงนครปฐมแต่บ้านผมอยู่เพชรเกษม <laughs> อาจจะใกล้นิดนึงโอ้ขอบคุณพี่เหน่งมากนะครับ
พี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่ยมาก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ได้แนะนำก่อนว่าคนที่ไม่เคยมาทำไมเขาต้องมากิน
คือที่ร้านเนี่ยจะ อร่อยเรื่องของเป็ดพะโล้ขึ้นชื่อเลยคือจะได้จะได้เปิดพิสดาร
สุดๆอ่ะ อืม
ครัวคุณต๋อยได้หลายรายการอร่อยช่องห้า
อ๋อโอ้เขาให้เรามากัน <laughs> เขายังให้เรามาอยู่เนาะ
แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ ค่ะมีรายการไหนที่แนะนำมาบอกได้ค่ะ
โอ้คือพร้อมรับเลย
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
สุดยอดพี่หนุ่ยรับทุกคน
ดี
หนุ่ยหนุ่ย
หน่วยค่ะ
<laughs> มายังไงสาขานี้หรือจะแนะนำสาขาอื่นด้วยก็ได้เอาที่เราอยากแนะนำ
อ๋อ ถ้าสาขาบางเลนก็วิ่งทางเส้นสุพรรณบางเลนกับนพวงศ์เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกันเส้นสุพรรณก็คือจะผ่านทั้งสองร้านแต่ถ้าเกิดมาเส้นนครปฐมไปราชบุรีไปหัวหินนะคะก็มาเส้นนครปฐม
ครับ ครับ ครับ
ผ่านถนนเพชรเกษมอยู่ใกล้ๆโลตัสนครปฐมค่ะ
อืมสุดยอดครับเป็ดพะโล้สมชัยโกเท
ค่ะ ค่ะ
นี่คือแปดสิบปีนี่คือเข้าใจแล้วนี่คือตำนานจริงๆฮะมาชิมเลยครับผมส่วนช่วงนี้เวลาของเราหมดแล้วช่วงต่อไปครับแขกดอยคอยชิมครับ
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ยชิม
และหลังจากชิมอาหารอร่อยๆกันมาแล้วถึงช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดสำหรับไข่เจียว <laughs> สำหรับไข่ตุ๋นฟูฟูที่เริ่มแฟบแล้วนะฮะต้องรีบให้มันมาชิมนะครับสำหรับไข่ตุ๋นก็ต้องเชิญแกงต้มตุ๋นมาเลยครับเชิญเลยครับจิโกครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
รอนานแล้วนะเว้ย
นักเลงเชิญ
ให้มันรู้ซะมากทำมันเร็ว
ช้อนครับพี่
เออ
โอ้
นานแล้วเนี่ยรอนาน
ชิมนะครับเดี๋ยว
เนี่ย
มันเริ่มแฟบแล้วครับเนี่ย
รับได้ด้วยนะเมื่อกี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่งั้นกู กูต้องไปหยิบอันใหม่สิวะ
เฮ้ยใช้ได้อ่ะเมื่อกี้มาให้ดูให้สมกับชื่อเมนูครับผมชื่อเมนูอะไรนะ
ไข่ตุ๋น
โอ้โห create มาก
ไข่ตุ๋นฟู
ไข่ตุ๋นฟู
ชาบูพระเจ้าโจ๊กชาบูพระเจ้าโจ๊ก
โอ้ มีเติมมาเรื่อยๆด้วยไอ้ที่ไม่มาอยู่ในในนี่เอาจริงแล้วใช่ไหม
ไม่นับเพราะว่ามันให้กินข้างนอก
ไม่นับ อ๋อ เพราะเป็นหม้อไฟ
เออเออมันเป็นของทางร้านเราทางร้านเรานี่เรียกว่าถ้าจะได้รสชาติแบบนี้เนี่ยข้างในต้องไหม้
อ๋ออ๋อ ข้างในต้องไหม้
มันคล้ายๆปูนึ่งอ่ะมึงแดกเปลือกปูปะล่ะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่แดก
เออครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้เปรียบเสมือนเปลือกปูเราจะไม่นับ
ของ ของกินไม่ได้
ของกินไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าครับผม
แสดงว่าข้างในนี่ใส่ไฟมา
อ่าโอ้โหไซโคกัน
โอ้โห ใส่ ใส่ไฟน่าดู
<laughs> เออเป็นไทยเป็นถ่านเป็นถ่าน
เป็นถ่านนะเป็นถ่านเราทำมาจากแมนนวลเลยดั้งเดิมมีถ่านไฟร้อนๆใช่ไหมเอายัง
ครับผม ครับ ครับผม ครับ เอาเลยฮะ
เอานะฮะเอานะฮะได้ข่าววันนี้รีบไปรับลูกด้วยลูกเลิกสามโมงนะฮะตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้ว
ครับผม
ต้องรีบกินโอ้ยโอเคนะข้างนอกเนี่ยมันสวยนะอุ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อนจริงร้อนจริงนะไม่ได้เมคอุ้ยร้อนยิ่งโดนอีกแล้ว
อย่าไป โอ้ยหม้อมันของร้อนอย่าไปโดน
เออหม้อชอบไหมหม้อเนี่ย
ชิมเถอะ
เอาชิมเถอะ
อืม
ไม่ปลอดภัยนะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงอะไร
ไม่กอล์ฟสุเทศ
พี่โจ๊ก
ไอ้รายการอาหารด้วยไอ้ตดในรายการ
เออน่าเกลียดจริงๆเลย
มึงอะ
อืม
ที่กูเกลียดหน้ามันเก็บเยี่ยอะไรไม่ได้
กินได้มั้งวะร้อน
เป่าก่อนเนี่ยไออันเก่านี่ไง
อ๋อยังมีอันเก่าอยู่
โอ้
ไม่เอาจะกินเห็ดไงนี่นี่มีเห็ดด้วย
อืม
ใช่ไหมนี่เห็ดใช่ไหมมีอะไรพิเศษที่ผมต้องต้องต้องชิมอะไรนะเพราะว่า
ไม่มีไม่มี
มีประมาณนี้
ไม่มีไม่มี
ประมาณนี้
ใช่
ตักนี้มาก่อน
เออ
ให้มันเย็น
อืม
อ่ะอันนี้เริ่มเย็นแล้วอันเก่าชิมอันนี้ต่อนะครับ
เป็นเป็นไข่ตุ๋นแบบไข่ตุ๋นหม้อไฟอ่ะฮะปกติไข่ตุ๋นมันจะเป็นไข่ตุ๋นไงนี่มันเป็นหม้อไฟ
ตุ๋นในหม้อนึ่งใช่ไหม
เพราะถ้าไม่เป็นหม้อไฟเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้อย่างนี้
อ่า
อืม
อืม
จะหยุดหรือจะไปต่อครับ
ไปต่อครับไปคำหนึ่ง
เพื่อความลุ้นนะครับเทปนี้ผมจะขอไม่ชิมด้วย เพราะถ้าชิมเนี่ยเราจะสามารถคาดเดาบาลานุได้
อ่า
อันเนี้ยไม่มีการชิมเลยพอไม่ชิมแล้วมันก็จะลุ้นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมลุ้นพร้อมกันครับบาลานุ
ครับ เอาเลยนะ
อ่าเฮียคุณส่งขนาดนั้น
อ่าเหรอเหรอเหรอบารานุ บารานุ
บะรานุฮะบะลาลามันรอลิงนี่บ้า
บาลานุ
บะมันบระมันรอเรือ
บราลานุ
อ่า
เอายัง
ไอ้เหี้ยแล้ว
บรานุภาพครับผม
เฮ้ยภาพเลยเหรอ
ภาพภาพ ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรมากมาย
อร่อยว่ะ
ตาลอยตาลอยคือตุ๋นมาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
เปิดโปงเลยดีกว่า
ครับ
ถ้าอยากกินไข่ตุ๋นหม้อไฟแบบนี้จริงๆแล้วเป็นของ
แต่ว่าไม่มีขายแล้วร้านปิดไปแล้ว
อ้าว ร้านปิดไปแล้วมาจากร้านเก่าของ
อ้าวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร คือปิดไปแล้วแต่ไปเอาสูตรเข้ามาเขาเอื้ออำนวยเอาสูตรมาให้นะครับ
<laughs> อ่า เอาเป็นว่าบาลานุภาพจากคุณก๊อฟนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ถือว่าดีนะฮะขออย่างเดียวไหม้น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
ใช่เยี่ยมมาร์ทบอกกูเงี้ย
แต่ไฟมันแรงข้างในต้องไหม้อยู่แล้วเพราะว่าความร้อนมาจากด้านในถูกไหมฮะ
แต่แต่ต้องไม่ขนาดนี้
อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอาไฟออกไม่ทันด้วย
ผมเนี่ย ยังแบบปรับไฟกันไม่เป็น
แต่ถือว่านอกจากขอบดำๆแล้วซึ่งเราไม่กินอยู่แล้วเนี่ยรสชาติด้านในลงตัวครับมีความไม่เค็มมากเกินไป ไม่เค็มน้อยเกินไปนะฮะมีเห็ดอะไรนี่ให้คุณประโยชน์นะครับ
โอ้โห
ซึ่งกินกับข้าวได้
พูดจาเหตุให้คุณประโยชน์
นะฮะ
เฮีย
ถือว่าผ่านครับสามารถเอาไปทำกันได้นะใครที่ชอบทำอาหารเมนูนี้เป็นประโยชน์กับคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจากกันไปผมขอฝากข้อคิดดีๆเอาไว้ในอ้อมใจของทุกคนนะครับ
ครับ เชิญครับ
คนดีนั้นมีมาก แต่ที่หายาก คือคนหายครับสวัสดีครับผมลาไปก่อนครับ
สุดยอด คนหายหายาก
แน่นอนมันต้องหายาก
ยืนหยัดตีต่อไป
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ